อ่ะสวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ว่ากันมันกลางแดดเลยเนาะพี่น้องเนาะเวลามีว่า <laughs> เวลาว่างมีช่วงนี้นะครับ เอาเมื่อนี้จะมาคุยกันเรื่องพืชมหัศจรรย์นะครับพี่น้อง พืชที่แปลกกว่าหมู่ นะครับนั่นก็คือตัวผู้กับเป็นอีกต้นหนึ่ง ตัวเมียกับเป็นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นกระเทยกับเป็นอีกต้นหนึ่งเอาว่าจังซี่หลายท่านคงจะฮู้แล้วนั่นคือ มะละกอหรือมะฮุงนั่นเองนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับมื้อนี้นะครับพร้อมจะมาตอบเอ่อ คำถามที่พี่น้องเขาถามมาว่า การแปลงเพศมะฮุงมันเฮ็ดได้จริงบ่เช่นเอาเหล็กแหลมไปตอกใส่เหงามันเหรอ มะฮุงแม่สิกลายเป็นมะฮุงกระเทยมะฮุงผู้สิกลายเป็นมะฮุงแม่ หรือ ตัดต้นทิมงอกขึ้นมาใหม่ปงยอดออกมาใหม่เด้อจากต้นผู้เป็นตัวแม่จากตัวแม่เป็นกระเทยเด้อบ่ แล้วก็ลักษณะต่างๆของมะฮุงแต่ละอย่างเช่นมะฮุงผู้เป็นจังไดมะฮุงแม่เป็นจังไดมะฮุงกระเทยเป็นจังไดเอาคลิปนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะหลายท่านถามเข้ามานะครับ <coughs> จริงๆก็จะฮู้กันเป็นที่ชัดเจนแล้วล่ะแต่ว่า หลายท่านถามผมว่าเพราะว่าบางเทื่ออาจจะมีมือใหม่คืออยากจะเฮ็ดสวนมะฮุ่งว่า <coughs> แต่อาจจะบอกบ่ถือว่ามะฮุ่งได้ให้หมากดีก็กัน ระหว่าง มะฮุ่งแม่มะฮุ่งผู้แล้วก็มะฮุ่งกระเทยเอาขั้นแรกมาเบิ่งมะฮุ่งผู้ซะก่อนครับ มะละกอตัวผู้นะครับพี่น้อง <coughs> เนี่ยมะฮุ่งผู้ดอกจะเป็นลักษณะนี้ ก้านยาวๆออกมาแล้วก็เป็นพั่วนะครับ โดยทั่วไปแล้วมะฮุ่งผู้จะไม่ติดลูกนะครับหรือถ้าหลงติดก็จะลูกบ่ดก ลูกน้อยๆเงาๆจดโลด ตัวผู้ก็ต้องเงาๆจดโลดหัวโปๆจังหน่อย <laughs> มะฮุ่งผู้เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมากของมะฮุ่งผู้พี่น้องนะครับ มันหลงมา เอาไปเห็นซะพี่น้องมันหล่น <laughs> นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผลที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ถึงจะเป็นหมากกระล่นนะครับล่นถิ่มบ่ได้หมากได้ผล หรือส่วนใหญ่จะไม่ออกลูกเลย ถ้าเป็นมะฮุ่งผู้นะครับ ลักษณะดอกอะ เป็นคือที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ นี่คือมะละกอตัวผู้นะครับ พี่น้องนี่ นะครับ ประโยชน์ของดอกเขาเฮ็ดหยังได้บ่นี่ นะครับก็ เอาไปเฮ็ดเป็นผักเนาะลวกจิ้ม จิ้มน้ำพริกลวกซะก่อนนะมาทำมันสิขมนะครับ นี่คือมะละกอตัวผู้นะครับพี่น้อง แล้วมะละกอตัวเมียล่ะเป็นจะได้บ่เนี่ยไปไปดู <coughs> นี่คือมะละกอตัวเมียนะครับ พี่น้องนะครับเนี่ยลักษณะดอกเขาจะเป็น โป่งๆจังซี่เลยนี่นะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับ จะมีผลอยู่ข้างในนะครับพี่น้องเป็นมะละกอตัวเมียนะครับ มะละกอตัวเมียนะครับหมากที่ออกมา ก็จะมีลักษณะเป็นป้อมๆมันที่บ่ค่อยดกแต่ว่าติดหมากอยู่นะครับพี่น้อง ติดหมากอยู่แต่บ่ค่อยดกนี่คือลักษณะของมะละกอตัวเมีย บัดนี้สิพาไปเบิ่งดอกกระเทยบัดนี้นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ตัวเมียคือกันเด้อพี่น้องนะเป็นมะละกอตัวเมียคือกัน นะครับ ตัวเมียเนี่ยจะเป็นหมากอยู่แต่จะบ่ดก ถ้าเป็นดอกกระเทยมันจะออกดอกเป็นกลุ่มเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้พี่น้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะกระเทยนะครับพี่น้องดอกกระเทยนะครับ เนี่ยเพิ่งจะติดหมากเพิ่งจะเป็นดอกปีนี้นะครับยังบ่ทันเป็นหมากให้เห็น แต่ลักษณะดอกกระเทยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันบ่มันมันจะบ่โป่งโป่งขึ้นกับของตัวเมียเด้ นะครับ มันจะออกมาคล้ายๆครับ ดอกจำปีนะครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็ดอกจะออกเป็นกลุ่มพร้อมนะครับนี่คือลักษณะดอกกระเทยนะครับพี่น้อง นะครับมาหุ้งต้นนี้นะครับ ที่แรก ที่แรกนะครับ ออกดอกมาเป็นมะละกอตัวผู้นะครับ ดอกเป็นพั่วเต็มอยู่ ก็เลยตัดลง และแตกขึ้นมาใหม่กลายเป็นกระเทยแบบนี้นะครับพี่น้อง หมายความว่าการแปลงเพศมะละกอนั่นเองนะครับ นี่นี่พี่น้องสังเกตบ่นี่ห้อยตัดนะครับ ออกมาแล้วกลายเป็นมะละกอกระเทยแบบนี้ กระเทยก็คือเป็นมะละกอที่มีดอกสมบูรณ์เพศอยู่ในต้นเดียวกัน เป็นมะละกอที่ดก ถ้าให้ลูกก็จะให้ลูกเงาๆนะครับพี่น้อง จะให้หมากเงาๆเป็นจังซี่แบบนี้นี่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  นี่ก็คือลูกมะละกอเออโอ้หนำ ลูกมะละกอกระเทยนะครับนี่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับ ลักษณะลูกกระเทยจะเป็นจะเป็นจังซี่นะครับเงาๆจนโลดนี่สินะครับ นี่กระเทยนะครับ แล้วการแปลงเพศมะละกอสมัยโบราณโบราณแต่พอแต่แม่เพิ่นเฮ็ดก็คือ อันแรกก็คือตัดลงให้แตกขึ้นมาใหม่ ต้นที่แตกขึ้นมาใหม่ก็จะกลายเป็นมะละกอตัวเมียหรือมะละกอกระเทย ในกรณีที่เป็นมะละกอตัวผู้นะครับ <coughs> ถ้าอยากให้มะละกอตัวเมียกลายเป็นกระเทยได้บ่เนี่ยให้ลูกดกๆหมากยาวๆเด้ นะครับเขาเจ้าก็จะมีสองวิธีก็คือวิธีแรกก็คือ ตัดยอดนะครับ ตัดยอด ให้ยอดแตกขึ้นมาใหม่ก็กลายเป็นมะละกอกระเทยคือจังที่เฮ็ดวิธีที่สองก็คือการใส่ ของมีคมหรือของแหลมตอกเข้าไปที่เงาของเขามาเนี่ย นะครับตอกเข้าไปที่เงาของเขา นะครับนะสภาพเบิงแต่ต้นนี้พอท่านลอง <laughs> นะครับ เนี่ย ใส่ของมีคมตอกเข้าไปเงาเนี่ยนะครับ ซิดซิดกับขี้ดินเลย อาจจะเป็นไม้แหลมหรือเหล็กแหลมก็ได้นะครับ ตอกเข้าไปคาไว้เลย นะครับปาไปประมาณสักสามสิบสี่สิบมือนะครับ ที่เป็นดอกตัวเมียเนี่ย มันจะล้นมาเนี่ยล้นแล้วดอกที่งอกมาใหม่ก็จะเป็นดอกตัวผู้เออจะเป็นดอกกระเทย เฮ็ดให้หมากดกแล้วก็หมากกระเง่าขึ้น แต่ถามว่าได้ผลหลายบ่นะครับ จากการทดลองของหลายๆคนนะครับ ของกูรูเกี่ยวกับหมากฮุง ก็บอกว่าได้ผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลที่เกิดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็แสดงว่าบ่แน่เสมอไป บางเทื่อตอกไปแล้วบ่เป็น บ่เป็นบักฮุงกระเทยก็มีหรือบ่เป็นบักฮุงแม่ก็มีในกรณีตัดต้น งอกขึ้นมาใหม่ก็ยังเป็นบักฮุงผู้คือเก่าอยู่ก็มีนะครับพี่น้อง ฉะนั้นการใช้วิธีแบบดั้งเดิมนี้อาจจะบ่ได้ผล นะครับฉะนั้นเขาจึงแนะนำว่าถ้าจะปลูก หลุมหนึ่งให้ปลูกประมาณจักสองหรือสามต้นสามต้น <coughs> แล้ว ให้เลือกเอาต้นใดต้นหนึ่งที่เป็นต้นตัวเมียหรือต้นกระเทยไว้นะครับ ตัวผู้ก็ทิ่มไปนะครับ แต่การที่จะเบิ่งว่าหมักฮุงตอนยังน้อยนี่ต้นใดเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ถ้าเป็นผู้บ่เชี่ยวชาญจริงๆก็จะเบิ่งบ่ออกอย่างเช่น การขวดเบิ่งหากของเขา ถ้ามีระบบหากหลาย หากแก้วเลิกนะครับต้นนั้นก็เป็นมะละกอ ตัวเมียหรือมะละกอกระเทยถ้า หากตื้นๆนะครับ หากบ่หลายนะครับก็อาจจะเป็นมะละกอตัวผู้นะครับพี่น้องฉะนั้นต้องรอเบิ่งนะครับ เพราะว่ามะละกอมันมันให้ผลบ่บ่ดนนะครับภายในปีเดียวก็ได้หมากแล้วแปดเดือนถึงหนึ่งปีก็ติดหมากนะครับก็บ่เสียเวลาปานใดนะครับคือจังหลุมนะสิ นี่ ชาวทุ่งปลูกมาสองต้นนะครับต้นนี้กลายเป็นมะละกอแม่แต่ต้นนี้ที่ตัดลงนี่เป็นมะละกอตัวผู้นะครับตัดถิ่มเลยนี่ ก็เลยบ่ให้มันใหญ่นะครับนี่ ถึงสิงอกมาอีกก็ยังเป็นตัวผู้คือเก่าอยู่ นะครับ ดังนั้นการที่จะแปลงเพศมะละกอ ถ้าจะเอาแบบวิธี แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดกะ ความสำเร็จ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับมะละกอนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้ว ปัญหานะครับที่พี่น้องเขาข้องใจอยู่กับเป็นหยังว่า เมื่อเขาไปตัดยอดแล้วเป็นหยังมันจังเปลี่ยนเพศได้ หรือเมื่อเขาเอา ของมีคมเอาตะปูเอาเหล็กแหลมเอาไม้ไปตอกเงามาแล้วมันจังหยังมันจังเปลี่ยนเพศได้นะครับ อันนี้ก็โดยธรรมชาติของพืชนะครับพี่น้องบ่ว่าจะมะละกอโดยธรรมชาติของพืชนะครับเมื่อไปตัดยอด โดยเฉพาะมะละกอเนี่ยการสั่งฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณปลายใบหรือยอดนะครับเมื่อไปตัดยอดทิ่ม นะครับพี่น้องเมื่อไปตัดยอดทิ่มมะละกอสั่งฮอร์โมนมาควบคุมบ่ได้นะครับก็เร่งให้รากนี้ สร้างฮอร์โมนแทนนะครับ แล้วฮอร์โมนที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็เป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการแตกยอดและก็การแตกตาดอกนะครับพี่น้อง จึงเฮ็ดให้มีฮอร์โมนสำหรับแตกตาดอกหลายกว่าปกติ อาจจะเป็นฮอร์โมนกลุ่ม อะไรก็จิบเบอเรลลิน ฮอร์โมน อีหยังก็ล่ะออกซินนะครับพี่น้องนะครับนี่ กระตุ้นให้มะละกอสร้างเนื่องจากมะละกออยู่ในภาวะเครียด ตัดยอดปุดไปเลยจักสิตายบ่ตายออกห้อนออกห้อนบ่เป็นตะอยู่ห่วยแบบนี้ดับแนวเด้ก็เลยฟ้าวสร้างฮอร์โมนเพื่อ สร้างเซลล์ขยายพันธุ์นั่นเองนะครับพี่น้องก็เลยสร้างฮอร์โมนที่กระตุ้นการขยายพันธุ์หรือกระตุ้นการ อ่า <coughs> เกิดมาเกิดผลนั่นเองนะครับ หรือถ้าหาเอาเหล็กไปตอกบ่ตัดยอดแต่ว่าตอกเหล็กเข้าไปเนี่ยก็เป็นการอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้นอิหยังก็ล่ะ ทำให้พืชมีความเครียดทำให้พืชอยู่ในภาวะเครียดนะครับอาจจะไป ตัดท่อน้ำเลี้ยงบางส่วนอาจจะไปรบกวน ท่อดูดอาหารท่อหยังก็แล้วแต่เฮ็ดให้พืช รู้สึกว่ามีแนวมากระตุ้นแล้วรู้สึกว่าบ่ดีแล้วนะครับสร้าง ภูมิคุ้มกันขึ้นมาโดยการสร้างฮอร์โมน นะครับเพื่อมาเลี้ยงลำต้น เพื่อมากระตุ้นให้เกิด หมากเกิดผล นะครับ ซึ่งเป็นกลไกทางธรรมชาตินั่นเองนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หมายความว่า จะได้ผลเสมอไปคือจากการทดลองกับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังบางเทื่อเฮาตัดยอดไปแล้วมะละกอจึงเปลี่ยนเพศหรือ เอาไม้ไปตอกใส่หมักฮุงเป็นหยังจังกลายจากบ่ค่อยดกจังกลายเป็นหมักฮุงดก ก็ด้วยเหตุผลแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับคือการที่พืชเครียดและก็สร้างฮอร์โมนขึ้นมาฮอร์โมนที่พืชสร้างนั้นเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการ เกิดหมากเกิดผลหรือกระตุ้นการเกิดตาดอกนั่นเองนะครับพี่น้องจึงเฮ็ดให้พืชนั่นติดดอกออกผลนะครับจริงๆบ่แม่นแต่หมักฮุงดอกพืชอื่นก็คือกันนะครับพี่น้องอย่างเช่นเอ่อ หมากกระทันนะครับปีใดก็บ่ค่อยดกมายังมายัง กวดใบไม้ดีๆไฟต่ำเขาทั้งใต้ปรากฏว่าปีต่อมาหมากดกกากซ่าก็มีนั่นก็คือพืชถือกระตุ้น ด้วยสภาวะความเครียดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าหลายเดี๋ยวสิบ่เข้าใจ <laughs> อ่ะผู้ฟังก็สิบ่เข้าใจผู้เว้าก็สิบ่เข้าใจเดี๋ยวสิมั่ว <laughs> อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เอาเรื่องมะละกอสำหรับมือใหม่นะครับ ต้องฮู้ไว้ว่ามะละกอที่ให้หมากดกที่สุดก็คือมะละกอกระเทย มะละกอที่ติดหมากแต่บ่ค่อยดกนั่นก็คือมะละกอเพศเมีย หรือมะละกอตัวเมีย อันนี้เนี่ยกระเทยพี่น้องเทยโอ้สุกแล้วตัวนี้ ส่วนมะละกอที่ไม่ติดผลเลย หรือติดแต่ก็บ่สมบูรณ์เดี๋ยวก็หล่นบ่ได้กินหมากนั่นก็คือมะละกอตัวผู้ สำหรับการ แปลงพันธุ์ การแปลงเพศมะละกอนะครับถ้าใช้วิธีแบบดั้งเดิม ตัดยอดบ้างละเหล็กเสียบบ้างละนะครับโอกาสที่จะ เปลี่ยนเพศนั่นก็มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับฉะนั้นฉะนั้นทางที่ ดีที่สุดก็คือปลูกหลายต้นแล้วก็เลือกเอานะครับ เนี่ยขึ้นนี่ก็ต้นตัวเมียนี่พี่น้องเนี่ย นะครับต้นตัวเมีย เดี๋ยวชาวทุ่งมีเวลาจะ เล็กแหลมต่ำเขานี่ให้เบิ้ง แล้วจะมาเบิ้งใหม่ <laughs> มันจะเป็นกระเทยบ่นะครับเอาเดี๋ยวจะ มาเบิ้งน้ำกันเนาะนะครับเอาคลิปนี้ท่านี้ก็เนาะพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับเท่านี้สวัสดีครับ